ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
รักหลาน ลาพี่ลิเกียเอ้ยลิตะ ลาพี่ลิตะ ลาพี่ลิตะ จึงจึงจึงอะจึงจึงจึงอะจะจึงจึงจึงอะไหนไหนไหนนี่ไหนนี่ไหนไหนไหน ไหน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 
เอาลุกขึ้นลุกขึ้นโอเค
ครับค่อยๆเดินค่ะเก่งมากอย่าวิ่งอย่าวิ่งครับอย่าวิ่งครับเดินให้ได้
ช้าๆลูก
เดิน
ช้าๆ
ก่อน
ครับเดินช้าๆครับลูก
เดินเดิน
เออพาน้องเดินช้าๆลูกพาน้องเดินช้า
เออให้น้องอยู่ลูก
เดินเดิน
น้องยืนเองก็ได้
น้องยืนเอง
น้องอย่าจับมือพี่ลูกให้น้องจับด้วยค่ะที่จับพาน้องเดิน เอื่อยกระตกใจ
น้องก็มีแต่จะวิ่งน้องอ่ะ
เอื่อยกระตกใจเพราะเอื่อยนั่นเอาลุกขึ้น
น้องจะวิ่งอย่างเดียวเลยอ่ะใช่ไหมลูก
เอาลูกใหม่ลูกใหม่ลูกใหม่
อะจึงจึงจึงก็ได้ดึงจึงจึงก็ได้ดึงจึงจึง น้อยจริงน้อย เออ no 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 ยุ่งยุ่งไปหาลุงหนุนไปหาป้าหนุนไป ผ้าจะเปื้อนค่ะลูกผ้าจะเปื้อนข้างล่าง ไม่รีบ
เอาไปหาอีลุงก่อนหาอีลุงก่อนชิ
เดี๋ยวมันจะเป็น
ไหนอีลุงอยู่ไหน
พาเล่นได้
เอารถมาล้างค่ะอยู่ตอนนี้อยู่คาแชร์ครับผมเกี่ยวเอารถมาล้างครับ มีลุงเอารถลุงมาล้างคือกัน ขาลูก
ๆโอ้แบบเรียก
เอ้า
ไม่เลยไม่เลย
มานำกันสองคันเลยบ่ครับ
แม่จ้ะ
แม่นค่ะ
ผมยังจะได้ไปแล้วผมจะได้เว้นเวลามา
อ๋อ
ครับ ก็สิพอดี สิบ่ายคนละสนามสิแล้ว
แม่นบอกค่ะ พันละชั่วโมงสิ
น่าจะครับน่าจะแน่เลยครับ
เกี่ยว
หัวน้ำคนเฉยหัวน้ำคนเฉย
คิดว่าเว้านำนั่นนี่เนาะ
หัวน้ำคนเฉย อันนี้โตเกียวยืนขึ้นยืนขึ้นครับ ยืนขึ้นครับ
อารมณ์ดีเนาะ
อารมณ์ดี
อารมณ์ดีจ้ะ
อารมณ์ดีค่ะ ว้าย
บ่งอแงเลย
แม่นค่ะ
เกียวลุกขึ้นลูก
โนโนโนคนสีกัดตะเอื่อยเด้ โอ้ย
ไม่เป็นไรหรอกลูก
เก่ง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 ผมแข็งแรงครับผม